สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าหม้ออบลมร้อนนะครับผม ก็ใน channel ของผมเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าสำหรับวัตถุประสงค์ที่ทำ channel นี้ขึ้นมาแล้วก็พยายามอัพ คลิปที่ถ่ายข้าวของเครื่องใช้ของตัวเองเนี่ยก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าแบบเวลาเรา อยากจะซื้ออะไร อยากได้อะไรของใช้ต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็มักจะสืบค้นหาข้อมูลนะครับจาก ในอินเทอร์เน็ต หรือตามสื่อต่างๆอะไรบ้างแหละเนาะก็ทุกคนก็สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายแล้วสมัยนี้แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ผมพยายามหาแล้วแต่แบบมันก็ยังไม่ค่อยมีใครทำรีวิวเท่าไหร่นะครับผมก็เลย พยายามที่จะ ทำคลิป นะครับจากของใช้ของผมเองในชีวิตประจำวันนะครับก็เหมือนกับของชิ้นนี้นะครับก็คือเพิ่งได้รับสดๆร้อนๆมาเลยนะครับก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับสำหรับเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับโอเคมาพูดถึงในรายละเอียดของหม้อทอดตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นยี่ห้อ sameo นะครับผมอันนี้ผมซื้อมาในราคา990 บาทนะครับ พอพูดถึงสเปคเนี่ย เจ้าหม้อทอดนี้นะครับก็คือว่าความจุของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่2 ลิตรนะครับผมเข้าใจว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้ยินเรื่องของหม้อทอดไร้น้ำมันมาบ้างแล้วแหละนะครับก็จะมีหลากหลายขนาดนะครับแต่ว่าขนาดเล็กๆเนี่ยขนาดกระทัดรัดก็จะเริ่มต้นที่2 ลิตรแล้วก็จะอาจจะขยับไปเป็น 2.3 2.5 2.8 3 ลิตร 5 ลิตรก็ว่ากันไปนะครับแต่สำหรับเจ้า sameo เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันที่ราคาย่อมเยานะครับก็คือราคาแบบ ถูกมากนะครับก็ถ้าไปเทียบกับของแบบพวกมียี่ห้อพวก Tefal Philips หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าง Tefal ก็อาจจะหาได้ในราคาช่วงเรทประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าหากเป็น Philips เนี่ยก็อาจจะเป็น ราคาอยู่ในช่วงประมาณ 4-5,000 บาทนะครับผม Samsung ก็เช่นกันนะครับ เรื่องคุณภาพเนี่ยก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ยี่ห้อแพงๆอาจจะมี เทคโนโลยีอะไรที่ทำให้ ของที่เราเอามาปรุงให้สุกเนี่ยมันทำให้แบบได้รสชาติที่ดีกว่าหรือเปล่าแต่หลักการนะครับของหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้ผมแกะให้ดูนะครับ ภายในตัวหม้อทอดนะครับก็คือ มันก็จะเป็นลักษณะของหม้อเนาะแล้วก็จะมีตะแกรงแบบเนี้ยที่เป็นรูๆก็คือเวลาที่เราเอาอาหารใส่ลงไปนะครับ แล้วมันก็จะมีลมร้อนเนี่ยเป่าลงมานะครับ มันก็จะเป็นลมเหมือนแบบลมหมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับทำให้ พอเกิดความร้อนเนี่ยไขมันจากเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะครับ มันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อาหารที่ ถูกปรุง หรือทำให้สุกโดยใช้น้ำมันทอดเนี่ยกับไม่ใช้น้ำมันเนี่ยผมว่ายังไงรสชาติหน้าตามันแตกต่างกัน แน่ๆอยู่แล้วแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่า บางทีเนี่ยเรานึกถึงเนาะว่าถ้าเราเอาอาหารไปทอด มันก็ได้น้ำมันที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ บางท่านก็อาจจะห่วงเรื่องของสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ก็เลยแบบอยากจะลดพวกเรื่องของไขมันบ้างนะครับ ก็เลยตัวหม้อทอดหรือหม้ออบลมร้อนเนี่ยก็อาจจะช่วย ลดเรื่องของน้ำมัน ได้นะครับผมก็อาจจะแบบหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำมันเข้าไปพร้อมกับอาหารนะครับ ซึ่ง พวกหม้อทอดไร้น้ำมันพวกนี้นะครับเขาก็จะมักจะโฆษณาว่าช่วยลด ปริมาณน้ำมันหรือไขมันเนี่ยลงได้ถึง 80% เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจริงตามนั้นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ ที่เห็นนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกหม้อทอดราคาถูกเนี่ยมันก็จะมีตัวเป็นลักษณะที่เป็น timer ครับ พอเวลาเราหมุนเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆนับเวลาแล้วก็หมุนตีกลับนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันจะตั้งเวลาได้ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ เรื่องของความร้อนครับ ด้านบนนะครับ ก็จะปรับความร้อนได้ที่ จะเริ่มที่ 80 องศาจนถึง 200 องศานะครับสำหรับสเปคกำลังไฟตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ ก็ตามที่ โรงงานเขาแจ้งมานะครับ ตามสเปคที่ซื้อมานะครับ ด้านบนมันก็จะมี เป็นเหมือนเป็นรูปเป็นสัญลักษณ์บอกนะครับว่าถ้าจะทอดไก่ทอดอย่างเงี้ย ใช้หม้อไร้น้ำมันทำอาหารแบบพวกไก่ทอดก็อาจจะใช้ความร้อน 180 องศาเวลาประมาณ 80-25 นาทีนะครับ ก็จะมีแบบ อาหารเป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ให้เราเหมือนแบบ ถ้าเราไม่รู้จะตั้งค่าเท่าไหร่ดี เราก็ลองดู ตามว่าอาหารที่เราเอาไป ปรุงในเครื่องเนี้ยที่จะทำให้มันสุกเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนเราก็ตั้งตามเขาได้นะครับ รูปร่างมันก็จะเล็กๆกระทัดรัดหน่อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นแบบพวกหม้อทอดรุ่นใหญ่ๆนะครับ ของที่แบบอย่างที่ผมบอกครับ ของพวกฟิลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยทำแบบหม้อทอดขนาดเล็กๆนะครับ เขาก็อาจจะเป็นแบบหม้อทอดที่ขนาดแบบ 2.8 ลิตร 3 ลิตรขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะใหญ่เถอะทะหน่อย แต่ทรง ของตัว sameo ตัวเนี้ยมันก็จะเล็กๆกระทัดรัดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเล็กมาก มันจะเป็นแบบทรงจะสูงขึ้นมาถ้าเทียบดูกับมือผมนะครับ แล้วบริเวณรอบๆตัวมันนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นที่ระบายลมนะครับ เพราะว่าหลักการทำงานเนี่ยมันก็จะมีขดลวดความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมเนี่ย ดูดอากาศ เข้าไปแล้วก็เอาลมร้อนเป่าอาหาร พอเป่าอาหารปุ๊บมันก็ต้องมีการคายอากาศออกมาเหมือนกัน มันก็จะผ่านทางตรงช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำอาหารนะก็อย่าเอามือไปโดนบริเวณ ช่องระบายความร้อนตรงนี้ครับ เพราะว่าก็น่าจะร้อนมากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ 3 ขา ครับ ก็ เสียงผมอาจจะอูอีอูอีหน่อยนะครับ ก็ มีการสูดน้ำมูกเป็นระยะระยะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นช่อง น่าจะเป็นช่องที่ดูดอากาศเข้าไปนะครับ ดูดอากาศเข้าไปทางนี้ แล้วก็ระบายลมออกมาทางนี้นะครับผม ส่วน ด้านใต้นี่นะครับ ก็จะมีบอกว่า เป็นรุ่น Air Fryer 2.0 ลิตรนะครับ รหัสรุ่นเป็น IMTS 2000 นะครับ กำลังไฟก็ 1,000 วัตต์นะครับ ใช้แรงดันไฟ 220 โวลต์นะครับ พวกวัสดุก็ผมว่าก็กลางๆนะครับ ก็เป็นพลาสติกธรรมดา น่าจะเป็นพวกพลาสติก ABS ธรรมดาทั่วไปนะครับ การเก็บงานก็โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ หมุนกลับมาด้านหน้านะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านในนะครับ ภายในบริเวณตัวพัดลมกับขดลวดนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะว่า เป็นตะแกรงครับ สามารถถอดออกมาล้างได้ ก็จะเป็น เหมือนผิวแบบเคลือบไม่กันติดนะครับ แต่ว่ามันก็คงไม่ใช่แบบสารเคลือบที่มีคุณภาพนะครับ ก็ถ้ามีคราบ อะไรมันก็น่าจะต้องติด เราก็ต้องแบบขัดทำความสะอาดพอสมควรนะครับ ตามแบบก็ตามราคาครับ พวกหม้อที่แบบราคาหลักร้อยส่วนมาก พวกสารกันติดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทอดหรือเอาอะไรลงไปในกระทะมันก็จะยังติดอยู่ดีนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของขดลวดความร้อนนะครับ นี่นะครับ พอดีกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงอาจจะแบบป้องกันไม่ให้เราเอามือไปโดนขดลวดความร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะ กล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นขดลวดความร้อนแบบกลมๆนะครับ ขดอยู่ข้างในแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากภาพนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขดลวดความร้อนเนาะ แล้วก็จะมีพัดลมอยู่ตรงนี้ พัดลมก็จะหมุน แล้วมันก็จะลมก็จะผ่านขดลวดความร้อนลงไปถึงตัวในหม้อข้างล่างนะครับผม มันก็จะเป็นอากาศที่หมุนเวียนอยู่ภายในหม้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ จากที่ผมเห็นคลิป ของท่านอื่นๆนะครับใน YouTube เนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับพวกไอน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคราบสกปรกนะครับติดอยู่ที่ขดลวด นะครับซึ่งเราก็ต้องแบบมีการทำความสะอาดบ้างละแต่ที่ผมเห็นเนี่ยของยี่ห้ออื่นๆเขาจะไม่มีตะแกรงตรงนี้มาให้นะครับ แต่ยี่ห้อ sameo เนี่ยมีตะแกรงตรงนี้มาให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะทำความสะอาดเราก็เลยต้องอาจจะแบบ แกะตะแกรงตรงนี้ออกก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยครับก็จะมีน็อตยึดอยู่4จุดนะครับด้านในนะครับ แล้วถึงจะเข้าไปทำความสะอาดขดลวดข้างในได้นะครับ เพื่อป้องกันแบบการสะสมของพวกคราบน้ำมันไอน้ำมันต่างๆนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นลักษณะหม้อด้านในนะครับด้านนอกนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับว่า มัน มีโหมด ทำอะไรได้บ้างนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับทำเฟรนช์ฟรายขนมปังนะครับ อบเนื้ออบปลาอบกุ้งมันก็จะมีบอกนะครับว่าใช้ความร้อนและระยะเวลาเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ โอเค ตรงปุ่มตรงนี้มันก็จะหมุนแบบลื่นๆหน่อยนะครับไม่หนืดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาจับเวลาก็ถ้าเราหมุนนะครับเราก็จะได้ยินเสียงติ๊ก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 นะครับตอนที่นาฬิกามันกำลังหมุนกลับนะครับ จนครบ จนมาถึงที่หลักศูนย์นะครับมันก็จะหยุด นะครับผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะลอง เอาอาหารที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมาลองอบใช้งานจริงกับไอ้หม้อ ตัวนี้ดูนะครับว่า อาหารที่ได้ออกมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม โปรดติดตามต่อนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับมาต่อกันเลยครับตอนนี้ผมก็เตรียมนะครับผมจะเอา ลองใช้นะครับหมู3ชั้นนะครับ ลองมาทำให้มันสุกด้วยตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหรือหม้อ อบลมร้อนนะครับดูว่าผลงานออกมาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือ ผมเอาหมูใส่ในหม้อแล้วแต่ว่าเทคนิคอย่างหนึ่งของผมเลยเนี่ยผมจะ เติมน้ำนะครับลงไปข้างล่าง หน่อยนึงนะครับ หมูที่อบเนี่ยมันจะได้ไม่แห้งเกินไปนะครับแล้วก็จะลองใช้ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอบดูนะครับว่า ผลงานนะครับในการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย ทำการทอดหรืออบหมู3ชั้นนะครับหน้าตาของมันจะออกมาน่ากินยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมว่า ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ ตัวหม้อตรงนี้ก็ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะครับ ก็สามารถเอาตัวหม้อเนี่ยก็เสียบใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองตั้งไฟดูเอาประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ ก็ถ้าดูอย่างที่เขาแนะนำมานะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาก็ประมาณ 180 องศานะครับ ใช้เวลาประมาณ ก็ตั้งแต่ 10-15 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองปรับดูตามที่เขาแนะนำแล้วกันนะครับ แต่ อันนี้ก็คือว่าผมเนี่ยหมูที่ผมใช้เนี่ยผมต้มมาก่อนแล้วเป็นหมู3ชั้นเนาะมันจะได้เหมือนคล้ายๆแบบพวก หมู3ชั้นทอดน้ำปลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตั้งก็ประมาณสัก อยู่ในช่วง 160-180 แล้วกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยอาจจะใช้สั้นลงนะครับ ก็อย่างที่บอกผมเอาเนื้อหมูเนี่ยไปต้มมาก่อนแล้ว เดี๋ยวผมขอลอง ตั้งดูสัก10นาทีนะครับ แล้วลองเปิดดูสักรอบหนึ่งว่า เนื้อที่ผ่านการอบ10นาทีเป็นยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวผม หมุนตั้งเวลาเลยที่ประมาณ10นาทีนะครับ โอเค เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนะครับ นาฬิกา ตัวจับเวลาก็เริ่มทำงานแล้วมันดังติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไปเรื่อยๆนะครับ โทษทีครับ พอดีผมลืมเปิดสวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปเปิดสวิตช์ไฟก่อน โอเคครับ เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยก็คือเสียบปลั๊กไว้แล้ว แต่ว่า ลืมเปิดสวิตช์ on ที่ตัวปลั๊กพ่วงนะครับ ก็เลยจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมมันทำงานนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะสังเกต นะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับ พัดลม นะครับ ก็จะทำการดูดลมมาแล้วก็เป่า ขดลวดนะครับ ให้ความร้อนเนี่ยก็ไหลผ่านลงไปที่ตัวหม้อนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า ไฟก็จะ มีการทำงานนะครับ สว่างขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะคล้ายๆพวก หม้ออะไรอะ หม้อไฟฟ้ากระทะไฟฟ้านะครับ ที่เวลาที่ ตัวขดลวดเนี่ยมันร้อนเนี่ย มันก็จะมีไฟ status ตรงเนี้ย สว่างขึ้นมา แต่ถ้ามันถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ย ไฟตรงนี้ก็จะดับนะครับ พออุณหภูมิมันลดต่ำลงมากปุ๊บ มันก็จะสว่างขึ้นมาอีก มันก็เหมือนกับเร่งความร้อนขึ้นมาตามที่เรา ตั้งค่าอุณหภูมิตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวพอถึงเวลา 10 นาทีตามที่เราได้ตั้งไว้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับว่า หน้าตาหมู 3 ชั้น ทอดโดยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย หรืออบโดยหม้อทอดไร้น้ำมันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ หลังจากที่ผ่านไป 10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองมาเปิดหม้อกันดูเลยดีกว่าว่า เนื้อหมู3ชั้นที่เราทำการอบไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ลองจับดูบริเวณหม้อนะครับ ก็จะ ตรงนี้ก็อุ่นๆหน่อย แต่ตรงนี้บริเวณที่เป็นขดลวดก็จะมีความร้อนหน่อยนะครับ ตรงนี้ถ้าจะจับจะโดนอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างร้อนทีเดียว แต่ตรงนี้จะอุ่นๆนะครับ โอเคมาเปิดหม้อดูกันเลยนะครับ ดู สีดูเหมือนจะยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออบต่อสัก10นาทีแล้วกันนะครับ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ สียังดูขาวๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่เหลืองเท่าไหร่ เดี๋ยวผมปรับความร้อน ลองตั้งไว้สัก180นะครับ แล้วอบต่ออีกสัก10นาที ดูซิจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากที่รอบที่2ที่เราอบไปอบเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เสียงนาฬิกาสิ้นสุดลงนะครับ อันนี้ก็ เรามาดูกันว่าผลงานของหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ หน้าตา ของหมู3ชั้นของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะ สุกได้แล้วแหละนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ สีสันดูโอเคครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่า ในระหว่างที่ผมอบเนี่ย คือผมก็ต้องแบบ เหมือนเปิดออกมาดูเรื่อยๆนะครับว่า สภาพของหมู3ชั้นเนี่ยมันเป็นยังไง คือต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่า ตรงกลางเนี่ยมันจะดูยังดูขาวๆอยู่เนาะ แต่ถ้าหากเป็นขอบๆที่อยู่รอบๆนอกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเกรียมมันค่อนข้างที่จะแห้งจะเหลืองมากกว่านะครับ ผมก็เลยต้องเปิดหม้อออกมาดึงหม้อออกมาแล้วก็พยายามที่จะ เหมือนกับพลิกนะครับกลับด้านของหมูเนี่ย ให้มันแบบเหมือนโดนลมร้อนครับ มันจะได้แบบ สุกทั่วๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอลองชิมแล้วกันนะครับว่ารสชาติของเจ้าหมูทอด ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยจะเรียกว่าทอดมันก็ไม่เชิงนะครับ ก็น่าจะเรียกว่าใช้วิธีการอบซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวขอลองสักชิ้นหนึ่งนะครับ ฟังจากเสียงดูก็ค่อนข้างที่จะ มีเสียงแบบกรุบๆครับ อันนี้เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม ยังมีเสียงแบบ น้ำมันเดือดๆอยู่เลยอ่ะ ของหมูชิ้นนี้ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ยังมีน้ำมันเดือดปุดๆอยู่เลยครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติ แล้วก็เนื้อสัมผัสมันจะแห้งหรือมันจะนุ่มอะไรยังไงบ้างไหมนะครับ จะชิมให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ถ้าใครเห็นแล้วหิวก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ข้างใน ก็ไม่ถึงกับแห้งมากนะครับ แต่มันก็ ไม่ได้กรอบ เหมือนกับที่เราใช้ น้ำมันในการทอดนะครับ อันนี้ก็ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ มันก็สะดวกดีแหละ เราไม่ต้องแบบ เตรียมกระทะ เตรียมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอาพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ อาหารของเราก็มาอบได้เลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมาะกับพวก อาหารฟาสต์ฟู้ดของเราที่เรากินเหลืออย่างพวก KFC ไก่ทอด KFC พิซซ่า เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยครับ เราน่าจะปลุกชีพไอ้พวกอาหารเหลือๆพวกนั้นเนี่ยให้มันกลับมามีชีวิตชีวาได้นะครับ ก็อันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหาหม้อทอดไร้น้ำมัน ราคาถูกราคาย่อมเยานะครับ ก็ คุณภาพก็น่าจะเป็นไปตามราคานะครับ ก็ถ้าเป็นแบบ พวกเครื่องรุ่นใหญ่ๆหน่อย ที่มีราคาสูงกว่านี้ มันอาจจะ ทำให้ เนื้อที่เราเอาไปอบเนี่ยอาจจะแบบสุกทั่วถึงกันทุกชิ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแบบพวกหม้อทอด เครื่องแพงๆก็ลองแชร์กันมาได้นะครับ ว่าใช้แล้วหรือลองเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างหม้อทอด ราคาแบบ ย่อมเยาย่อมเยาแบบนี้กับพวกหม้อทอดไร้น้ำมันราคาแบบหลักหลายๆพันบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่า มันต่างกันมากไหม ก็ มีอะไรก็อยากจะแชร์ก็คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับหม้อทอดไร้น้ำมัน sameo นะครับ อันนี้ก็หาได้จาก ใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ แต่ว่า เว็บไซต์ที่ขายจริงๆเนี่ยจะเป็นของทีวีโมโม่นะครับ ก็จะมีแบบโฆษณา ทางพวกเคเบิลทีวีหรืออะไรอย่างนี้ด้วยที่แบบ มีพวกรายการขายสินค้านะครับ ของหม้อทอดตัวนี้ก็ลองไปหา ดูรีวิว ใน YouTube ได้ครับ ก็อันนี้หม้อทอดนี้ก็จะแถมพวก เป็นกล่องนะครับ กล่องใส่อาหารขนาดเล็กมา 3 กล่องนะครับ 3 ไซส์นะครับ แล้วก็จะมีที่คีบ ที่เป็นหัวพลาสติกมาให้ จะเป็นคล้ายๆลักษณะที่คีบอันนี้ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่แบบที่แถมมานะครับ ถ้าแบบที่แถมมา ตรงปลายจะเป็นพลาสติกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบด้วยการชิม การกินของผมนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ ก็ รอพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอาอะไรที่เป็นของใช้ส่วนตัวของผมมารีวิวยังไงก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ไลค์ถ้าไม่ชอบก็ไลค์นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ